แม่แม่ เดินไปไหนกัน
ก็บอกว่า
เร็วมาก
อ๋อ
อันนี้ข้าวเหนียวกับ ผัก
อ๋อส้มตำเหรอทำค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำทำอยู่จะมากับแม่ โอโคโนมิยากิใหม่ร้อนๆเลยนะคะ เมนูก่อนได้สั่งได้นะคะ ได้เลยนะคะ ใหม่ร้อนๆเลยนะคะโอโคโนมิยากิค่ะหน้าอะไรดีคะ ไข่กุ้งชีสไข่ดาว original ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ เมนูก่อนได้สั่งได้นะคะ
เดี๋ยวกูเอาคืนให้อ่ะ
เอาสองสองอย่าง
ได้เลย
หมูยอจ้าไว้ชิมก่อนได้เลยอร่อยไม่ใส่แป้งนะจ๊ะหนึ่งคนพันมีกลับบ้านมีจ้าไว้ก่อนได้เลยจ้า ได้จ้า หมูยอจ้าหมูยอไว้ก่อนได้เลยจ้าไว้ชิมก่อนได้เลยจ้าก่อนได้เลย
ขอถ่ายหน่อยนะครับ
ครับผมได้ครับ
ขอถ่าย
แล้วชิมได้นะครับส่วนตับ สุกตัดไว้อีกสิบนาทีครับ